ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับสำหรับเรื่องลอตเตอรี่ออนไลน์ ซึ่งทางหงทองแจ้งว่ามีแค่งวดของคุณเอกงวดเดียวนะครับ แล้วทางคุณเพชรพันปี นะฮะจาก พี ดับเบิลยู เจ ยืนยันว่าถูกลอตเตอรี่ นะฮะ ในขณะที่มี บิ๊กเอ็ม เข้าไปพัวพันนะครับวันนี้ขออนุญาต ที่จะพูดคุยกับ บิ๊กเอ็ม และจะได้จบเรื่องของ บิ๊กเอ็ม สักทีนะครับเพราะว่าน้องก็จะได้ไป ไปทำมาหากินอย่างอื่นต่อ พี่เต้ยถ้าพร้อมแล้วเรียกน้องมาเลย
สามจุดแปดเคนะ
ไม่เป็นไรได้ได้ <coughs> เดี๋ยวเขาดูย้อนหลังกันเพราะมันเป็นเวลาสี่โมงครึ่ง บอกไม่ต้องซีเรียสนะ เอาเก้าอี้ให้แม่คุณแม่ก็นั่ง อยู่หลังกล้อง ใครที่เข้ามาแล้วนะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องรางวัลที่หนึ่งทิป อ่ะ อย่าเพิ่งโทรมานะครับ เอ๊ะแอบไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลุกไปกดก็ได้เพราะบางทีคน จะถอดแมสหรือไม่ถอดแมสได้มันกันเองไม่มีปัญหา
คนไปส่งพิชชี่อยู่
ไม่ต้องไปส่งเลยสวัสดีครับอาสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนก่อนที่บิ๊กเอ็มจะคุย เราอยู่บนพื้นฐานของสังคมปกตินะครับ มีคนที่มีความผิดพลาดได้คนที่มีความถูกต้องได้ บางทีความบีบคั้นต่างๆนานามันทำให้เราอีลุงตุงนางไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาเปิดใจคนที่อ่ะ อยากจะเล่าในรายละเอียดทั้งหมดจริงๆนะให้มันชัดเจนสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า บิ๊กเอ็ม เองก็ความรู้สึกเป็นไงตอนนี้ <laughs> ไม่สบาย
ก็ <laughs> ใช่ครับเครียดเครียดเครียดมากๆเลยฮะ
เครียดมากๆอ่ะ เพราะว่าวันนี้นะครับผมว่า บิ๊กเอ็ม เองก็ส่งสัญญาณมาค่อนข้างบ่อยว่า จริงๆแล้วก็อยากระบายอยากอธิบายแต่ว่ามันเป็นจังหวะเกมที่มันต้องไปเรื่อยๆก่อนอื่นนะครับก็ต้องถามเลยว่ารู้จักกับ พี ดับเบิลยู เจ มานานหรือยังรู้จักได้ยังไง
อันนี้คือผมขอเล่าเลยนะครับว่าไปไปเจอกันได้ยังไงสั้นๆนะครับ
อ่ะเอาสั้นๆเลย ครับ
คือเอ่อทางพี่โอ๊ตนะครับ พี ดับเบิลยูเจ
ครับ
เนี่ยเขารู้จักกันกับพี่ลิน
ครับ
นะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าพี่โอ๊ตเขาจะสั่งสบู่
ครับ
จากทางผมว่าตอนนี้ผมทำสบู่อยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็น่าจะมีการตกลงอะไรกันว่าคือถ้าวันที่เอาสบู่มาส่งอะ
ครับ
ให้พา บิ๊กเอ็ม ไปด้วย
อืม
ครับ
ครับ
แล้ววันที่ผมไปก็คือก็เลยเอาสบู่ไปส่ง
ครับผมก็เลยเจอกัน
ครับก็เลยรู้จักรู้จักกันวันนั้นครับ
ครับคุณลินก็คือชื่อจริงว่าคุณลินลดาชัยหมื่น <coughs> นะคุณลินลดาชัยหมื่นนะครับซึ่งอยู่ในภาพถ่ายที่ Big M ไปยืนอยู่ที่ King Power ตอนรับมอบเงินก็คือคนที่อยู่ขวามือนะฮะ อ่ะเข้าประเด็นเลยแล้วกัน เคย Big M โพสแล้วว่าไม่ถูกยืนยันอีกทีหนึ่งว่าตัว Big M ได้รับลอตเตอรี่ถูกหรือไม่ถูกเอาเฉพาะส่วนตัวก่อนครับ
ผมไม่ได้ถูกครับ
อ่าไม่ได้ถูกอันนี้ก็มีการโพสไปแล้ว นะครับเอาจริงๆแล้วพี่ก็สงสาร Big M นะเพราะว่าพี่
วันนี้เสียงเสียงอาจจะแบบว่า
ไม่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 เป็นไรพี่
พอดีนอนน้อยมากเลย
พี่เข้าใจในบริบททั้งหมดเป็นใครใครก็เครียด
ครับ
แล้วพี่ก็เข้าใจว่าสิ่งที่กำลังดันทุลังกันเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ลำบากใจอ่ะ ทีนี้มันจะเริ่มต้นจากการไม่ถูกแต่ Big M เคยได้เงินส่วนหนึ่งนะครับพอบอกได้ไหมครับว่าเงินส่วนหนึ่งที่ได้มา ที่บอกว่าจะให้เราได้มาเท่าไหร่ครับ
เอ่ออันนั้นมันเป็นเงินที่เป็น
อ่ะได้มาเท่าไหร่
สปอนเซอร์ครับ
ครับผมได้มาเท่าไหร่ครับ
ของผมหนึ่งแสนห้าหมื่นครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะฮะต้องบอกกันนะทุกอย่างนี้จะพูดความจริงแล้วนะถ้าไม่จริงเนี่ยเราไม่ได้แล้วนะฮะก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเป็นสปอนเซอร์
ใช่ครับเป็นเป็นสปอนเซอร์ในการจัดคอนเสิร์ต
ในการจัด คอนเสิร์ต
ใช่ครับ
วันที่ Big M วิ่งออกมาแล้วมีถ่ายรูปด้วยกันด้วย
ใช่ครับ
นะฮะอันนั้นคือเงินสปอนเซอร์นะครับ หลังจากนั้นวัน วันแรกวันที่ไปส่งสบู่ก็คือเจอกัน มีการสัญญาจะให้ลอตเตอรี่อะไรไหม
อ๋อวันนั้น วันนั้นน่าน่าจะยังไม่มีครับ
น่าจะยังไม่
น่าน่าน่าจะแค่แค่พูดแบบเล่นๆกันเฉยๆเพราะว่าเอ่อพี่โอ๊ตน่ะเขาเขาจะบอกว่าเวลาที่มาที่ร้านอ่ะมันจะมีกิจกรรมพวกแจกลอตเตอรี่แล้วก็แจกเอ่อโฉนดที่ดินให้กับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยคือก็คือพูดแค่นั้นนะ
ครับผม ฮะ ครับผมแต่ในวันที่สามสิบทางแอดมินของ
ครับ
พี ดับเบิลยู เจ มีการส่งลอตเตอรี่ให้กับ Big M ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
จำนวนทั้งหมดกี่ใบครับ
เออน่าจะประมาณห้าหรือหกใบคือผมผมจำไม่ได้เหมือนกัน
มาเป็นล็อตๆนะฮะทั้งหมดตรงนั้นคือไม่ถูกรางวัล
ใช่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 มันจะเป็นเซตเซตอะครับ ครับ
นะอันนั้นก็คือวันที่สามสิบกันยาแล้ววันที่หนึ่งตุลาคมหลังหวยออก มีส่งมาอีกหนึ่งใบถูกไหมครับ
เออใช่ครับ
นะฮะ ก็ตามที่ผมให้ไปแล้วคือ สิบเจ็ดนาฬิกาประมาณสามสิบสี่นาที นะฮะนั่นหมายความว่าใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งส่งมาให้ทีหลังจากหวยออกถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
นะแต่ว่ามันจะมีอยู่อันหนึ่งที่ Big M ไป repost หรือไปโพสต์นะครับมันเหมือนกับเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นช่วงบ่ายของวันที่สามสิบเป็นรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อันนี้เกิดจากอะไรครับ
เกิดจากการที่ทางร้านเพชรนะครับเขาให้ผมแคปหน้าจอแคปหน้าจอเสร็จปุ๊บผมก็ยังงงๆอยู่ว่าเออจะเอาไปทำอะไร
ครับ ครับ
ผมก็เลยก็คือส่งไปให้ทางทางพี่ลิน
ฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวทางร้านเพชรน่ะเขาจะทำภาพมาให้
ฮะ
แล้วค่อยเอาไปลงนะแต่ว่าอันเนี้ยอย่าเพิ่งลง
ครับ ครับ
ด้วยความที่ตอนนั้นนะผมซ้อมคอนเสิร์ตอยู่นะครับผมซ้อมคอนเสิร์ตแล้วก็ไปงานอีเวนต์เพิ่งกลับแล้วก็ต้องไปซ้อมเต้นต่อ
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ได้ไม่ไม่ได้ทันสังเกตว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเวลาอะไรเกิดขึ้น
ครับ
จนวันรุ่งขึ้นเขาก็เลยส่งมาบอกว่า อันเนี้ยโพสต์ได้เลย
ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่มันเปลี่ยนไป
ใช่แต่ว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้รู้ว่ามันเล็กมันเล็กมากครับแล้วผมก็
อ่ะเข้าใจเข้าใจอ่ะมันเป็นเรื่องปกติ
รีบไปซ้อมคอนเสิร์ตต่อ
อันนี้ต้องไม่ไม่ได้เข้าข้างเขานะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้เพราะเรื่องมันยังไม่ได้ดำเนินถึงในเรื่องคับขันมันยังไม่ถึงเป็นเรื่องที่คับขันมันก็เลยอาจจะไม่ได้อ่าไม่ได้ไม่ได้ละเอียดจนเกินไปนัก อันนั้นก็คือที่มาของโพสต์เดียวกันแต่เวลาต่างกันนะฮะทุกคนคงเข้าใจแล้วนะครับว่า original จริงๆเนี่ย Big M ได้มา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบกว่านาทีนะครับ แล้วรู้สึกยังไงบ้างเมื่อกระแสสังคม เมื่ออะ แล้วสำหรับการถูกหวยจริงๆของคุณโอ๊ต มันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างแล้วเราได้ส่วนแบ่งอะไรจากการถูกหวยไหมเอาจริงๆ
คือเขาบอกว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ยี่สิบสี่ล้านนะครับแล้วเขาก็เอ่อ อย่างที่ก็อย่างอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือเขาส่งลอตเตอรี่มาให้ผมใบหนึ่ง
อ่าใบหนึ่ง
นะครับก็คือใบหนึ่งมันคือหกล้าน
ครับ
ก็คือเขาจะแบ่งให้หกล้านอย่างเงี้ยครับ
ฮะแต่ตอนแรกสุดเลยที่ Big M โพสต์ยี่สิบสี่ล้าน ตอนแรกเลยนาทีแรกเพราะอะไรครับ
ครับครับเขาส่งมาให้ผมโพสต์ครับ
อ๋อเขาส่งมาให้ผมโพสต์นะครับอ่าแต่พอหลังจากนั้นอีกไม่นานเปลี่ยนเป็นหกล้าน
ผมก็เลย ใช่ผมก็เลยต้องออกมาชี้แจงเพราะว่าคือมันคนคิดไปต่างๆนานาแล้วว่าผมถูกยี่สิบสี่ล้าน
และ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 หกล้านนี่ก็คือเขาก็มาบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นหกล้านได้ ก็คือเปลี่ยนเป็นหกล้านถูกไหมฮะ
อืมไม่ไม่ใช่ครับเพราะว่าลอตเตอรี่ใบหนึ่งอ่ะมันคือ
หกล้าน
หกล้านอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้โพสต์ยี่สิบสี่ล้านแล้วก็มีรายละเอียดนู่นนี่นั่นมี
อ่าฮะ อ่าฮะ
คนถูกเยอะแยะอะไรเงี้ยเหมือน เขาอยากโพสต์ให้ให้เราโพสต์เพื่อให้มันเป็นกระแสเฉย
อ่ะในที่สุดก็ลดลงมาเหลือหนึ่งเหลือเหลือเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งใบก็คือหกล้าน นะครับแต่ในขณะที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย รู้สึกได้ไหมครับว่ารู้สึกได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าลอตเตอรี่ หกอ่ายี่สิบสี่ล้านเนี่ยถูกจริงหรือไม่ถูกจริง
ผมก็เริ่มรู้สึกมาไม่กี่วันนี้เอง
ครับ
นะครับพอมาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์แล้วมันมีมันมีอะไรที่มันผิดปกติ
ครับผม
ครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะถูกหลอกแล้ว
คือตั้งแต่ลอตเตอรี่ออกก็ไม่ได้เงินหกล้านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนผมพูดนำให้ก็ได้นะครับเพราะว่าสงสารบิ๊กเอ็มที่จะต้องมานั่งเล่าถ้าใช่หรือไม่ใช่ปฏิเสธได้เลยนะครับจนในที่สุดไม่นานมานี้คือประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมคุณแม่นะฮะใครเอาเงินหกล้านมาให้คุณแม่ถ่ายรูปครับ
ครับ ทางอาจารย์ลิน
อาจารย์ลินนะครับอันนี้เอาตามความจริงนะครับปากมีหูประตูมีช่องอาจารย์ลินลดาชัยหมื่นเป็นคนเอาเงินหกล้านมาให้คุณแม่ถ่ายรูปซึ่งตอนแรกคุณแม่คิดว่าเขาให้เลยหรือหรือแค่ให้ถ่ายรูปครับ
ก็คิดว่าเขาให้ถ่ายรูปนั่นแหละแต่ว่าอยู่มีรูปอยู่กับแม่เนี่ยคือสองสองล้านอีกส่วนหนึ่งก็คือไปฝาก
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรเข้าใจ
เป็นเป็นเป็น
ก็พอเวลาถ่ายรูปเสร็จแล้วเงินเขาทิ้งไว้ให้กับคุณแม่เลยไหมหรือเขาเอากลับไปฮะ
เอากลับครับ
เอากลับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์แค่ขอถ่ายรูปเพราะตอนนั้นเริ่มมีกระแสแล้วในการที่จริงหรือเท็จจริงหรือเท็จก็เลยมีการจัดการที่จะพยายามเอาเงินหกล้านวางให้กับบิ๊กเอ็มให้ได้แต่เผอิญว่าเจอคุณแม่ก็คุณแม่เหมือนเป็นคนรับไปแต่เงินทั้งหมดยืนยันนะว่ายืนยันจากบิ๊กเอ็มว่าเอากลับไปไม่ได้รับเงินนะครับเพราะเงินได้แค่ก้อนเดียวคือสปอนเซอร์คอนเสิร์ตตรงนั้นเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันน่าจะชัดมากว่าทางนู้นไม่น่าจะถูก
ชัดเจนแล้วครับ
ชัดเจนนะฮะแล้วก็เหตุการณ์อันนี้เอาจริงๆเลยมันเกิดขึ้นมาจนถึงวันนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
มันเกิดจากการที่ ผมไม่รู้
ครับ
ผมไม่รู้เรื่องผมไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วผมก็เชื่อใจคนมากเกินไป
ครับ
นะครับจนมันมันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้ผมรู้สึกแย่แย่มากๆเลย
คนต้นเรื่องคือคุณลินลดากับ พี ดับเบิลยู เจม แล้วก็มีส่วนของหงทองด้วยต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าวันที่หนึ่งถูกหวยวันที่สองไปมอบให้กับ Big M นะฮะที่ King Power แต่เงินไม่ครบนั่นคือเป็นจุดน่าสนใจของสังคมมากขึ้นจนวันที่สี่มีการเอาเงินจากหงหงทองไปทำคอนเทนต์ที่ออฟฟิศของคุณ พี ดับเบิลยู เจม โดยการให้ทาง พี ดับเบิลยู เจ เหมือนกับได้เงินยี่สิบสี่ล้านใส่กระเป๋าแล้วลาก แล้วก็หลังจากนั้นก็มี อีกคนหนึ่งที่มาทำคอนเทนต์ด้วยก็คือ รับหกล้าน นะฮะ ซึ่งเป็นคนสนิทของคุณลิน นะครับแล้วก็เอาเงินทั้งหมด กับออฟฟิศหงทองอันเนี้ยมีคนรับรู้มีคนเห็นอันนี้พี่ยืนยันได้ส่วนอีกหกล้านก็คือมาหาคุณแม่ นะครับ มาถึงอีกเรื่องหนึ่งก่อนคุณแม่ตะโกนตอบได้นะครับคุณลีน่าจังบอกว่าคุณแม่โทรหาคุณลีน่าจังตลอดเวลาโทรเยอะมากจริงหรือเท็จครับ
เทศค่ะไม่จริงค่ะมีครั้งเดียว
ครั้งเดียวคือเขาโทรมาหรือแม่โทรไป
เขาโทรมา
เขาเป็นคนโทรมา
ค่ะแม่ก็แปลกใจว่าเสียงแม่ไม่เคยนะก็เสียงดังๆก็เลยเปิดโฟนให้ลูกฟังว่าลูกเสียงใครเขาก็รายงานตัวว่าเป็นแม่นีน่าจัง
ครับผมแล้วแม่แล้วแม่เคยไปบอกเขาครับเพราะเขาไปโฆษณาเยอะว่าคุณแม่กำลังจะฆ่าตัวตาย เออบิ๊กเอ็มอยู่ด้วยคุณแม่พูดอย่างนั้นกับคุณลีน่าจังหรือเปล่า
ไม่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 ใช่ครับคือ
ไม่ค่ะ
<coughs> ต้องต้องขออธิบายนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ครับ
เอ่อมีโทรศัพท์โทรเข้ามาโทรมาหาคุณแม่ผมกำลังนั่งดูทีวีอยู่แล้วทีนี้ก็เป็นเสียงของคุณลีน่าจังนะครับแล้วเขาก็โทรมาบอกว่าเอ่อผมเป็นยังไงบ้างผมจะฆ่าตัวตายแล้วใช่ไหมอะไรอย่างนี้ผมก็
ครับ ครับ ครับ
ฟังแล้วผมก็ขำๆคือผมไม่ได้คิดที่จะฆ่าตัวตาย
ครับ
นะครับแล้วก็เขาก็พูดเสนอแบบทนายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพูด พูดกับแม่พูดไม่นานครับแป๊บเดียว
ครับ ครับ
แล้วแม่ก็เลยอ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะไม่พูดใช่ไหมปิดเลย
ขอบคุณค่ะแล้วก็ รีบวางไปเลย
ครับผม
โทรมาแค่ครั้งเดียวนะครับไม่ไม่ได้
ครับผม
ครั้งเดียวค่ะอันนี้ครั้งเดียว
โทรมาบ่อยแล้วก็ แม่ผมไม่เคยโทรหาเลย
ครับผม
อันนี้เรื่องจริงครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะครับว่าใครพูดจริงพูดเท็จนะครับต้องให้ความเป็นธรรมด้วยเพราะว่าผมไปอาจพูดตรงๆนะครับผมก็เป็นห่วงคุณแม่
ค่ะ
และเป็นห่วงบิ๊กเอ็มเพราะว่าเราเป็นคนในวงการเดียวกันอันนี้พูดตรงๆเราถึงได้การมีการสื่อสารกันไม่เช่นนั้นเนี่ย คนก็จะนึกว่า เป็นแบบนั้น นะฮะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณลีน่าจังขนาดนั้นไม่ได้โทรไปขอความช่วยเหลือไม่ได้อยากฆ่าตัวตายทั้งหมดทั้งมวลเป็นการพูดขึ้นมาเองจากคุณลีน่าจังด้วยด้วยทั้งหมดทั้งปวง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นยังไม่อยากคุยอะไรมากมายอยากจะบอกอะไรกับแล้วในอนาคตต่อไปนี้จะทำไงต่อครับเพราะว่าธุรกิจกับคุณลิน ก็คือทำสบู่ด้วยกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ฮะแล้วจะมีอนาคตจะทำไงต่อไปครับ
ไม่ ก่อนมันมาแล้ว
ก็ ในส่วนของธุรกิจมันก็เดี๋ยวเราต้องไปคุยกันอีกที
ครับ
นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ อยากจะบอกก็คือขอโทษ นะครับขอโทษกับขอโทษทุกคน ประชาชนทุกคน แฟนๆนะครับแล้วก็รวมถึงคนทุกคนที่ผมรู้จัก ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการที่ ผมโง่เอง ผมไม่รู้ผม ไม่มีประสบการณ์ผมเชื่อใจคนง่าย แล้วผมก็คิดว่าทุกอย่างมันคือเรื่องจริง ทั้งๆที่ท้ายสุดแล้วผมก็เป็น ก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ถูกหลอกใช้
ธุรกิจของกลุ่มนี้จะเป็นธุรกิจไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสครับธุรกิจกลุ่มนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ พอมองออกไหมครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเส้นเรื่องท้าวเวสสุวรรณเข้าฝันจนมีบิ๊กเอ็มเข้าไปในออฟฟิศมีเข้าไปทำพิธีแล้วก็ออกเครื่องรางของขลังจำหน่ายท้าวเวสสุวรรณ มันก็คือเปรียบเสมือนใช้เราเป็นพรีเซนเตอร์ส่วนหนึ่ง
อันนี้ผมคิดไม่ทันจริงๆ
ถ้าตอนนี้คิดได้แบบนี้
อืม ช็อก
ถ้าคิดได้แบบนี้ปั๊บเนี่ย เราคิดว่าเราจะทำอะไร กับกลุ่มคนกลุ่มนี้บ้างไหมครับ เพื่อเรียกร้องศักดิ์ศรีของเรา แล้วก็สิ่งที่เราควรจะยืนหยัด
คือตอนนี้ผมแบบ <laughs> ผมช็อกมากพี่ณวัฒน์คือ
ฮะ อ่ะไม่เป็นไร
สมองมันตื้อมัน
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับก็อันนี้เดี๋ยวก็ไปคุยกับทนายเอา
มันตื้อ
นะครับว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าดูจากแชททั้งหมดแล้วเนี่ยบางอย่างเนี่ย ก็ถูกการ ถูกการฟอร์ส ถูกการกดดัน แล้วก็เหมือนกับ ตกกระไดไปเรื่อยๆถอยก็ไม่ไปก็ต้องยืนไปเรื่อยๆแบบนั้นแต่วันนี้ยังเป็นวันที่ดีนะ เป็นวันที่ดีที่ออกก่อน นะครับเพราะว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเราก็พูดตรงๆนะครับว่า ต้องขอบคุณบิ๊กเอ็ม ที่ยังกล้าหาญ ถึงแม้มันจะเสี่ยงมากๆนะฮะที่จะต้องพูดทุกคนบอกว่าคุณลีน่าจังบอกว่ามีคนลงขันจะยิงพี่ ถามว่าเสี่ยงไหมชีวิตพี่ก็เสี่ยงเสี่ยงหนักมากแต่พี่ ยอมเสี่ยงเพื่อความถูกต้องอย่างน้อยประโยชน์ของบิ๊กเอ็มในวันนี้ถึงแม้มันจะมีช่วงผิดพลาดช่วงที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ช่วงที่ รู้เท่าไม่ถึงการ ช่วงที่ถูก การหว่านล้อม แน่นอนครับมันต้องมีทั้งประโยชน์มีธุรกิจคนเราทุกคนก็มีอารมณ์นี้เหมือนกันทุกรูปแบบแล้วอะยังมีสติได้เพราะว่าพี่ถามทุกคนแล้วทุกคนยังไม่ยอมพูดอันเนี้ยเป็นคนที่พูดคนแรกก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ย ใจเย็นลง กับบิ๊กเอ็ม อันนี้พูดจริงๆใจเย็นลง นะฮะคนเรายังยัง ยังไม่ถึงที่สุด ยังมีโอกาสในการที่จะ ที่จะเข้าใจเขาได้บ้างอันนี้ก็ฝากสังคมด้วยอันนี้พูดพูดจากใจนะไม่ใช่ว่า บิ๊กเอ็มมาพูดแล้วมันโอเคนะพี่โกรธบิ๊กเอ็มมากเพราะพี่รู้ว่ามันไม่ใช่ แต่ สองวันนี้บิ๊กเอ็มพยายามติดต่อโอเคเข้าใจได้ว่า รู้แล้วแหละว่าอยากจะหาทางออกและความจริงคืออะไร อ่ะมีอะไรจะบอกกับ ทางคุณลินลดากับคุณเพชรพันปีไหม
ก็ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับตอนนี้ เสียใจครับ
อืมไม่ก็
เสียใจมาก
อย่างหนึ่งก็คือไม่อยากให้รูปน้องไปใช้เห็นเห็นน้องบอกนะตอนนี้รูปกิจกรรมต่างๆอะไรใดๆก็น่าจะเป็นสิทธิ์ที่ใช้ได้ถูกสิทธิ์ที่ขอได้ถูกไหม
ครับ
อือฮึ เพราะว่าเราไม่ได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้นด้วย แล้วเราก็ไม่ได้ได้ ถูกหวยจริงถูกลอตเตอรี่จริงแล้วเราก็ไม่ได้ส่วนแบ่งจากลอตเตอรี่จริง เราพิสูจน์แล้วนะคุณแม่ยืนยันบิ๊กเอ็มยืนยันนะว่าเอาเงินมาให้ที่บ้าน หกล้านเพื่อให้ถ่ายภาพแล้วกลับไปเมื่อไม่นานมานี้ น่าจะเป็นการเตรียมตัวสำหรับในการต่อสู้ ในข้อกล่าวหาอันนี้ก็ชัดเจนนะครับส่วนวันที่หงทองเอาไปให้อันนั้นก็ชัดเจนนะครับทั้งยี่สิบสี่ล้านแพ็คใส่กระเป๋าทั้ง แฟนคุณลินเป็นคนมารับขับรถเบนซ์ กระเป๋าสีอะไรผมมีหมดก็หกล้านทำคอนเทนต์แล้วก็เอาเงินคืนให้เอากลับออฟฟิศหงทองทั้งหมด อ่ะ
มี
มีอะไรจะพูดเพิ่ม
มีคำถามไหมคะ
มีคำถามไหมถามได้เลยครับ
ค่ะ มีสื่อมวลชนถามว่าเมื่อบิ๊กเอ็มรู้ว่า บิ๊กเอ็มบอกว่าไม่รู้ว่าตัวเองโดนหลอกกับเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์อย่างมากโดยส่วนตัวคิดจะเอาเรื่องหรือหรือดำเนินคดีเพื่อปกป้องตัวเองไหมคะ
ยังไงดี
ปรึกษาไหม
ก็เดี๋ยวผมขอปรึกษาทางผู้ใหญ่ก่อนนะครับ ว่า มันจะไปในทิศทางไหน อะไรอย่างเงี้ย แต่โดยส่วนตัวคือ ก็ สามสี่วันสี่ห้าวันที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
ครับ
ผมได้รับผลกระทบ หนักมากๆนะครับซึ่ง ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้แต่ว่าวันหนึ่งวันเนี้ย ผมกลายเป็นแพ้รับบาปแทนทุกคนผมถูกสังคมต่อว่าทั้งๆที่ ผมไม่ได้เป็นคนก่อเรื่อง
เข้าใจ เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดกับหลายๆคนได้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนเหตุการณ์ในการชักจูงชักพา เพราะว่ามันไม่ตรงไปตรงมาแต่เมื่อเข้าไปแล้วมันเริ่มรู้เริ่มรู้มันก็ ก็เลยต้องนิ่งๆกันไปเล่นกันไปตามน้ำเรื่อยๆอันนี้เป็นเรื่องปกติ อันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นต้องให้บิ๊กเอ็มรอปรึกษาก่อนนะครับว่าเออ ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือทนายจะว่ายังไงนะครับถ้าไม่มีทนายก็บอกพี่ได้ครับเชิญครับ
ค่ะคำถามที่สองคือเหตุผลอะไรที่บิ๊กเอ็มลบโพสต์ล่าสุดออกจาก ไอ จี คะ
ต้องชี้แจงว่าผมไม่ได้ลบนะครับ ผมแค่เก็บซ่อนโพสต์ไว้คือใน ไอ จี มันจะสามารถกดซ่อนโพสต์ได้ที่ผมกดซ่อนโพสต์ เพราะว่า ผมไม่เคยเจอดราม่าแบบนี้ ผมไม่เคยเจอกระแสสังคมที่ที่มันรุนแรงขนาดนี้แล้วคือผมต้องรักษาสภาพจิตใจของตัวเอง ทุกครั้งที่อ่านเม้นต์เนี่ยมันเหมือน
แย่
ใช่มันแย่มันรู้สึกแย่มันรู้สึก มันเจ็บใจมันมันเหมือนเอามีดทิ่มไปที่ตามตัวผมทุกสิ่งทุกอย่างเลยมัน มันทรมานมากครับแล้วก็ เลือกที่จะขอไม่อ่านดีกว่าจนมันเยอะๆเข้าก็เลยต้องกดซ่อนโพสต์ก็กดซ่อนโพสต์ไว้ให้หมดเลย
อันนี้
อย่างเงี้ย
อันนี้ผมเข้าใจได้พี่เข้าใจได้เพราะพี่เห็นแล้วแล้วก็บิ๊กเอ็มก็ใช้ความพยายามในการลบคอมเมนต์ แต่มันลบไม่ไหวแล้วครับมันก็ต้องใช้วิธีการซ่อน ครับ มีไหมครับคำถาม
อันนี้ถามบอส
ครับ
บอสคิดว่า คุณเพชรพันปีถูกหวยไหมคะ
ไม่ถูกครับ ตามหลักฐานที่ผมมีนะครับไม่ถูกครับ
อืม
นะฮะ ถ้าไม่มีแล้วเราก็พอ เพราะว่าวันนี้ชัดเจนนะครับว่า Big M ไม่ได้ส่วนไม่ได้ลอตเตอรี่ นะครับโพสต์ของ Big M ที่เปลี่ยนเวลาเป็นวันที่สามสิบตอนบ่าย ถูกการ เปลี่ยนแปลงข้อมูล อิเล็กทรอนิกส์ แล้วส่งมาให้น้องน้องเลยโพสต์ส่งมาให้ Big M Big M เลยโพสต์ นะครับ มันเป็นแบบนั้น นะครับแล้วก็ลอตเตอรี่ตัวที่ถูกมาตอนห้าโมงสามสิบสี่นาทีชัดเจนถูกไหมครับ
ครับ
อ่า นะครับเพราะว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย นะครับแล้วก็เงินที่เอามาให้ หกล้านคือเอากลับไปหมดให้ถ่ายรูปอย่างเดียวถูกนะครับ
ครับ
ไม่แม่แม่น้องไม่ได้บอก
อ่ะ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเงินที่ได้มาคือเงินสปอนเซอร์จัดคอนเสิร์ตที่ King Power เป็นแค่จำนวนหลักแสน มีสัญญามีพันธะอะไรเกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้อีกบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปจะกลับไปเจอกลุ่มนี้อีกไหมครับจะ คนที่อยู่รอบตัวเราแบบนี้ฮะ
คงไม่เอาแล้วครับ
คงไม่เอาแล้วนะฮะก็เอางี้แล้วกันก็คงจะเคลียร์ทุกจุดครบนะ มีประเด็นไหนเพิ่มไหมครับ ก็ไม่น่าจะมีนะฮะ
อืม
ก็ไม่น่าจะมีเพราะชัดอยู่แล้ว ก็อันนี้อันนี้อันนี้ผมออกตัวเองออกตัวให้น้องออกตัวให้ Big M เองว่าเออ ขอบคุณ Big M ที่ยังกล้าสู้ความจริงคนเรากล้าสู้ความจริง มันไม่ใช่ความผิดเริ่มต้นจากเราแต่ว่าตกกระไดพลอยโจรถ้าเราไม่เจอมันก็ไม่เกิดแต่เราเจอแล้วเราก็ตามตามกันไป ก็ก็ยังถือว่าขอบคุณที่ ที่ทำให้คนในสังคมเนี่ย ได้มีความหวัง นะฮะได้มีความหวังเพิ่มมากขึ้น กับการยืนยืนอยู่เคียงข้างความถูกต้องถึงแม้มันจะช้าหน่อยแต่ก็ยังดีกว่า ดีกว่าไม่มีนะฮะอันนี้ต้องพูดตรงๆนะฮะแล้วก็ฝากผลงานน้องไว้ด้วยแล้วก็ อย่าไปคอมเมนต์ ในในเชิงลบ นะฮะเพราะว่าเขายอมรับแล้วก็คือจบ นะฮะการยอมรับวันนี้จะเป็นประโยชน์ ต่อบ้านเมืองต่อกระบวนการยุติธรรม ต่อคนถูกและคนผิดเรามองประโยชน์ในจุดนี้ นะเดี๋ยวลองไปโพสต์อีกโพสต์หนึ่ง Instagram ไปโพสต์โพสต์อะไรก็ได้ลองไปโพสต์แล้วดูซิว่าคอมเมนต์จะแย่หรือจะดี
ผมน่าจะขอพักสัก
ไม่โพสต์ได้รูปเดียว
<laughs> สักสักพักหนึ่งนะครับ
อ่าไม่เป็นไรก็ลองโพสต์ไป
แต่ว่าต้องจริงๆต้องต้องขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆเช่นกันที่
ไม่เป็นไรครับยินดี
ให้โอกาสผมได้มาเจอแล้วก็ได้คุยได้ชี้แจงให้กับ
ได้
ทุกคนได้รับทราบนะครับ แล้วก็ต้องกราบขอโทษขออภัย อีกครั้งหนึ่งจริงๆ ขออภัยชาวไทยทั้งประเทศเลยที่ทำให้เข้าใจผิด ทุกอย่างมันเกิดจาก ความที่ผมไม่มีสติ ความที่ผม คือพูดง่ายๆคือคือโง่อะแล้วก็ไม่ไม่ทันได้คิดไม่ทันได้สังเกตอะไรมากมาย จนมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น อยากให้ทุกคน ให้อภัย นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือ คือทุกคนก็ได้รับบาดแผลกันหมด
เข้าใจครับ
ผมยิ่งได้รับบาดแผลทางจิตใจเยอะ
ถ้าเปรียบเสมือนก็คือเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ใน บริบทของการ การจัดการครั้งนี้แต่ไม่ได้เป็นผู้ออกแบบ ไม่ได้เป็นผู้สร้าง สตอรี่ไม่ได้เป็นผู้กำหนด และไม่ได้เป็นผู้ได้ประโยชน์ เพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์คือคนขายเครื่องรางของขลังหรือขายใดๆก็แล้วแต่ นะครับเอาจริงๆแล้วผมว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่ง บิ๊กเอ็มเสียเปรียบมาก เพราะว่าไม่ได้ได้อะไรเลยสักบาทเดียว ได้เฉพาะค่าคอนเสิร์ตสปอนเซอร์นั้นก็ไม่เกี่ยวก็จบไปแล้วเป็นการคืน กำไรโดยเป็นการคืน benefit ผลประโยชน์โดยการ ตอบแทนในคอนเสิร์ตไปเสร็จเรียบร้อย แต่ณตอนนี้ตั้งแต่เสร็จจากคอนเสิร์ตจน ไปร่วมงานไปเหมือนบวงสรวง ไปไหว้ที่ที่ทำการของ พี ดับเบิลยู เจ อะไรใดๆหรือยอมโพสต์ตามทั้งหมด ไม่ได้ผลประโยชน์ไม่ได้รับเงินเลยถูกไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะฮะ ยังโชคดีนะที่ไม่ได้อ่าในพี่พูดตรงๆถ้ายังโชคดีที่ไม่ได้เพราะว่าถ้าถ้าได้มันจะเข้าข่ายเพื่อประโยชน์แต่ถ้าไม่ได้อาจจะเข้าข่ายรู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่ได้นะไม่
รู้เข้าข่ายเราไม่ทันพอ แต่ถ้าได้อันนี้พูดสอนกฎหมายเลยถ้าได้แสดงว่ายอม ไปเรื่อยๆเพื่อผลประโยชน์ นะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังนะฮะ ขอให้ฟังแบบมีสตินะครับแล้วก็เปิดใจในการรับฟังเหตุผลสำหรับผมเนี่ย ถ้าคนผิด หรือคนยังไม่ผิดจริงหรือแม้กระทั่งขณะนี้เนี่ย คุณเพชรพันปี จะยอมรับผิด จะยอมพูด หรือทางหงทองจะยอมพูด ถึงแม้มันจะสายมากๆแล้วอะแต่ผมว่ามันก็ยังยังเหลืออะไรที่น่าฟังบ้าง นะครับถึงแม้มันจะช้าเกินไปนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยฝากลงข่าวดีๆให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง ทางน้องด้วยทาง บิ๊กเอ็ม ด้วยนะฮะเพราะว่า รู้ว่ากดดันไม่ต้องกดดันโอเคไหมผมไม่ได้อยากให้เขาหัวเราะแต่ผมก็ไม่ได้อยากให้เขาร้องไห้แล้วคุณแม่ไม่ต้องร้องไห้อีกแล้วแล้วคุณแม่ไม่ต้องพูดเยอะ อ่าฮะแล้ว ถามคุณแม่หน่อยคุณแม่กับลีน่าจังนี่ยังยังจะยังอยากรู้จักกันต่อไปอีกไหม
ไม่ค่ะส่วนตัวก็ไม่รู้จักเขาอยู่แล้วแม่ก็อยู่ส่วนใหญ่ก็อยู่เยอรมัน
อ่า
ค่ะ ก็ก็ไม่รู้จักจริงๆ <laughs> ไม่ไม่อยากรู้จักด้วย
อืมโอเคนะฮะก็ แล้วบิ๊กเอ็มล่ะครับอยากให้คุณลีน่าจังพูดถึงเรื่องเราในขณะไลฟ์อีกไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ต้องพูดถึงผมนะครับ
อืมเพราะว่าผมสงสารนะเวลาพูดแล้วมัน
<laughs> ครับ
<laughs> มันเข้าใจไหมครับ คุณลีน่าจังด่าผมแต่เต็มลำพังนะฮะ ไม่ต้องดึงใครเข้ามาไม่ต้องไปดึงพระเอกไม่ต้องไปดึงดราม่าอะไรมานะครับเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะฮะเอามาเลยครับมาทางนี้นะครับคุยกันเฉพาะเรื่องแล้วกันนะครับสรุปแล้วก็คือคุณแม่ไม่ได้โทรไปหาคุณลีน่าจังโทรไปหาเองหนึ่งครั้งแล้วก็ บิ๊กเอ็มก็ขอร้องว่า ขอร้องอะไรกับคุณลีน่าจังครับ
ก็ไม่ต้องพาดพิงถึงผมแล้วกันครับ
ครับผมนะฮะไม่ว่าจะทางไหนก็ตามไปแล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ณวัฒน์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณ